ระยะนี้เรียกว่าเข้าฤดูหนาว มันรู้สึกว่าเย็นหนาวนี่แหละ ให้เราจำคำสอน ในฤดูหนาวว่า เวลาหนาวแม้จะหนาวจัดขนาดไหนก็ตาม เราไม่ต้องบ่นให้อดทนเอา ตลอดฤดูหนาว หนาวมากหนาวน้อยเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศ จิตเราให้ลุกขึ้นภาวนา นึกภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกอยู่เสมอ ไม่ให้อ้างหนาว เอาหนาวมาเป็นอุปสรรค ได้เวลา นั่งสมาธิภาวนา ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็ให้ตั้งใจนั่งสมาธิภาวนา ไม่ต้องให้หนาวเป็นอุปสรรค เอาชนะให้ได้ แล้วว่าหนาวไม่ต้องบ่นอดทนเอา อะไรทั้งหมดถ้าอดทน มันได้มันดีทั้งนั้นแหละ ทีนี้ถ้าไม่อดทน เราภาวนาแล้วนอนหลับไปแล้วตื่นแล้ว ก็ไม่ลุกขึ้นภาวนา บอกว่าคืนนี้หนาว นั่งภาวนาไม่ไหว นั่งภาวนาไม่ได้ ไม่ให้มี ฤดูหนาวก็ภาวนาได้ตลอดฤดูหนาว ฤดูร้อนก็ภาวนาตลอดฤดูร้อน ฤดูฝนก็ภาวนาตลอดฤดูฝน ไม่ให้มี อุปสรรคขัดข้อง คือยกจิตใจของเราให้ องอาจกล้าหาญ ที่ท่านสอนให้นั่งขัดสมาธินั้น แสดงออกทางร่างกาย ว่าหนาวก็จะไม่บ่น จะอดทนเอา นั่งขัดสมาธิให้ได้ทุกคืนทุกวัน จิตใจให้มันองอาจกล้าหาญขึ้นมา ไม่ยอมให้ กิเลสต่างๆที่มันปกคลุมหัวใจของเราอยู่นี่แหละ เมื่อเราภาวนาพุทโธได้ตลอดเวลา ภาวนาตายได้ทุกลมหายใจเข้าออก กิเลสความโกรธ กิเลสความโลภ กิเลสความหลง มันจะได้หมดไปสิ้นไปเสียที ถ้ากิเลสเหล่านี้มันยังมีอยู่ในใจ นั่นแหละท่านให้นั่งขัดสมาธินั่งภาวนาเอามันตีเตลิด เอาให้กิเลสเหล่านี้หมดไปสิ้นไป กิเลสนี้ท่านว่าถ้าเราไม่ละไม่วางไม่ตั้งใจภาวนา ไม่ตั้งใจฟังธรรมด้วยดี ไม่จดจำธรรมะคำสอนไว้ในใจให้มั่นคง จิตใจมันก็ มักจะตกไปในฝ่ายที่ต่ำ คือทางที่ต่ำนั้นมันไหลไปเอง เหมือนกับน้ำท่านว่าน้ำนั้นเมื่อฝนตก ในบนภูเขาแล้วก็ตามมันก็ไหลลงไปสู่ที่ต่ำ จิตใจปุถุชนคนเหล่านั้น มันไหลไปสู่ที่ต่ำ ฤดูฝนก็ติว่าฝนตกไม่ภาวนา ฤดูหนาวก็ติว่าฤดูหนาวไม่ภาวนา หนาวก็ให้ภาวนาได้ไม่ต้องบ่นอดทนเอา สุภาษิตในฤดูหนาวให้จำไว้ในใจว่า หนาวไม่ต้องบ่นไม่ต้องบอกให้ใครเขารู้กันทั้งนั้นแหละ เนื้อหนังมนุษย์ เรามีความหนาวคนอื่นก็หนาว เพราะเนื้อหนังมนุษย์นั้น มันต่อสู้กับความหนาว มันต้องรู้จักทุกคน จึงสอนใจของเราให้ได้ว่าหนาวไม่ต้องบ่นให้อดทนเอา ถ้าใช้ขันติความอดทนแล้วชนะทุกอย่างทุกประการ มันอยู่ที่ภาวนา คนเราถ้าขาดภาวนาขาดความตั้งใจมั่น ในการปฏิบัติบูชาอะไรมันก็ท้อถอย มันมีข้อแก้ตัวได้ ในนั้นไม่ให้มันแก้ไปได้ หนาวไม่ต้องบ่นอดทนเอา นั่งภาวนามันจะเจ็บปวดทุกขเวทนาอะไรก็ตาม ต้องอาศัยความอดทนเอา พระพุทธเจ้าท่านก็หนาวเหมือนกัน ก็เนื้อหนังมนุษย์เหมือนกัน เนื้อหนังมังสังของมนุษย์ไม่ว่าใครพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย มันก็มีหนาวเหมือนกันมีร้อนเหมือนกันมีเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเป็นแต่เราคนเดียว มันเป็นกันทั้งโลก ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงเตือนไว้ว่า รีบเร่งภาวนาภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจ เพื่อจิตใจมันจะได้สงบระงับ จะได้เข้าไปแก้ ไปละ กิเลสตัณหาในหัวใจของเรานะให้มันหมดไปสิ้นไป ภาวนาเพียรเพ่งดูให้รู้ว่าในกิเลสในหัวใจคนเรานะ มันเป็นกระบุงกระบุงกระตากระตาทั้งนั้น เต็มกระบุงเต็มกระตาเต็มหัวใจอยู่ ไปทางไหนมันก็หาบหิ้วไปกิเลสความโกรธโลภหลงอันนี้ไม่ยอมละยอมวางสักที ดังนั้นเมื่อถึงฤดูหนาวไม่ต้องไปยึดไปถือ พระพุทธเจ้าพระองค์มาอุบัติบังเกิดในโลกนี้ อยู่ได้นานกว่าพวกเราทั้งหลาย แปดสิบปีบริบูรณ์ แปดสิบปีบริบูรณ์พระท่านไม่ได้บ่นท่านอดทนเอา ท่านภาวนาอดทนเอา หนาวท่านก็ไม่ได้บ่น ไม่เห็นท่านบ่นอย่างใดดูพระพุทธรูป บางองค์ก็ได้ห่มผ้าบางองค์ก็ไม่ได้ห่มท่านก็อดทนเอา ยังนั่งตัวตรงได้อยู่ ไม่ง่วงเหงาหาวนอนเหมือนพวกเรา จะเป็นแก้วจะเป็นทองจะเป็นเงินจะเป็นอะไรก็ตาม ท่านก็มีความอดทนที่สุด แสดงถึงน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั้น ท่านมีความอดความทนมีความหมั่นความขยัน ไม่ใช่พระองค์เกียจค้านอืดอาดเหมือนพวกเรา พระองค์ว่องไวไหวพริบ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจ ทั้งญาณอันวิเศษ ละกิเลสจนหมดไปสิ้นไปพร้อมทางวาสนา พระพุทธเจ้านั้นท่านจึงเป็นผู้สามารถอาจหาญ ที่สุด คือว่ามีพลังจิตพลังใจ พลังกายวาจาจิตของท่านนับว่ามากมาย เหมือนกับว่าให้อาหารแก่คนทั้งโลกกินอย่างนั้นแหละ คนอื่นเขาไม่ทำไร่ทำนา สมมติว่าอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านมีอาหาร พระองค์เป็นผู้หมั่นขยัน ทำไร่ทำนาเลี้ยงคนทั้งโลก มันขนาดไหน เราเลี้ยงตัวเองก็ไม่พอปากพอท้องบางคน มันขี้เกียจ หนาวก็ว่าหนาว ร้อนก็ว่าร้อน ไม่ลุกขึ้นทำงาน ไม่ลุกขึ้นภาวนา พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่เรียกว่า เอาตัวพระองค์ พ้นทุกข์แล้วถึงนิพพานแล้ว ยังช่วยผู้อื่น ไปสู่นิพพานได้ นับเป็นอสงไขยอสงไขย ไม่ใช่นับเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน เป็นล้านเท่านี้เรียกว่าเป็นอสงไขย อสงไขย นั่นเรียกว่ามาก มากกว่าล้าน หลายร้อยหลายพันล้านก็ยังไม่เท่าเรียกว่าอสงไขยจน จนนับไม่ไหวนับไม่ได้นั่นแหละ นับไปนับไปจนลืมหมดแล้วก็ มากมายแล้วว่าเป็นอสงไขย พระสาวกทั้งหลายในครั้งพุทธกาลนั้นท่านมีความเพียรความหมั่นความขยัน เรียนแบบพระพุทธเจ้าเดินตามพระพุทธเจ้า ท่านเดินตามจน ตามไปถึงนิพพานได้ เข้าถึงนิพพาน ละกิเลสราคะหมดไปได้ ละกิเลสโทสะหมดไปได้ละกิเลสโมหะไปได้ เนี่ยท่านไปได้จริงๆท่านละได้จริงๆทีนี้ทำไมเราจึงละไม่ได้วางไม่ได้นี่คือว่า อ่อนข้อในภาวนา อย่าไปอ่อนข้อในภาวนาลุกขึ้น ลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้กิเลสในหัวใจอันนี้ให้ได้ เพราะว่ากิเลส พันห้าตัณหาร้อยแปด มันเหยียบย่ำหัวใจของเรา มาตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว จิตใจ ที่หลงไหลอยู่กับกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงนี่ เรามาเพิ่งรู้เห็นว่าในภพนี้ชาตินี้มันเกิดขึ้นมาก็ว่า กิเลสความโกรธความโลภความหลงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ความจริงแล้วจิตอันนี้นะมันโยกับกิเลสเหล่านี้อยู่ กิเลสเหล่านี้มันก็มาดองอยู่ในสันดาน คำว่าดองอยู่ในสันดานดองอยู่ในดวงจิต ทุกๆคนนั้น เมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส อะไรอะไรกระทบตากระเทือนหูมาเป็นอันว่าหวั่นไหวสั่นสะเทือนทั้งนั้น ทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงเลิกได้ละได้ เราก็ต้องคิดต้องอ่านต้องภาวนาดู ดูตัวดูใจของเรานี่ไม่ต้องไปดูคนอื่น คนอื่นผู้อื่นเป็นเรื่องของพระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าพระองค์สั่งสอนไว้ ทุกๆคนนั่นแหละถ้าผู้ใดโอปนยิโกน้อมเข้ามาเตือนจิตเตือนใจของตัวเอง จิตใจมันก็ลุกขึ้นภาวนา มีความทุกข์ความเดือดร้อนเหมือนเหมือนกัน เพราะธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะทั้งหลาย มันก็มีอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าท่านถือว่า เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยสบายไม่สบาย ท่านก็ไม่จิตใจท่านไม่มายึดถือ ท่านว่าธาตุดินมันไม่สบายต่างหาก ออกจากจิตใจของท่าน หนาวอย่างนี้แหละมันก็อยู่ที่ร่างกายธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เขาหนาว จิตพระองค์ไม่ได้มายึดว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของพระองค์ มันเป็นของโลกเขา จิตมนุษย์คนเรามายึดเอาถือเอาจึงได้เกิดทุกข์โทมนัสคับแค้นแน่นใจ ถ้าจิตใจมนุษย์รู้จักปล่อยวางเสีย อะไรทั้งหมด รูปนามขันธ์มันเจ็บไข้ได้ป่วยช่างมันเถิด จิตนั้นใครจะมาฆ่ามาตีมาแกงมากินไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เพราะจิตนั้นเป็นธาตุนามธรรมเป็นอากาศเป็นวิญญาณ ไม่มีตัวตน อันร่างกายสังขารนี้ มีความแก่ชรามีความชำรุดทรุดโทรม เป็นอยู่อย่างนี้ละเกิดมาพบใดชาติใด เวลาเป็นเด็กอยู่ ก็เพลิดเพลินลุ่มหลง เวลาอยู่ในวัยหนุ่มวัยคะนองก็ลุ่มหลงมัวเมาไปตามวัยนั้นนั้น จะรักษาศีลภาวนาปฏิบัติบูชา พุทโธในใจก็นึกไม่ได้ มันนึกคิดฟุ้งซ่านไปแต่อารมณ์กิเลสนั่นเสีย ทีนี้ถ้ามันแก่ชรามาแล้วฮะก็มายึดมาถือว่าเราแก่ชราแล้วภาวนาไม่ได้ ถ้าคราวไหนมันเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ว่า มันเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ภาวนาไม่ได้ คันกินอิ่มเกินไปก็ว่าคัดท้องในท้องในไส้เต็มไปหมด นั่งไม่สบายภาวนาไม่ได้ ถ้าวันไหนมีอาหารน้อยหรือว่ากินอาหารน้อยก็ว่า ภาวนาไม่ได้อีก เพราะว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวจะลุกก็ลำบากจะไปมาทางไหนก็ จะเซล้มเรื่อย เป็นลมเรื่อย ไม่ได้กินก็ว่าภาวนาไม่ได้ กินมากก็ว่าคัดท้องไส้ภาวนาไม่ได้ หนาวมากก็ว่าภาวนาไม่ได้ ไม่หนาวมันร้อนก็ว่าภาวนาไม่ไหว เหงื่อไหลไข่ย้อยภาวนาไม่ได้ นี่ละเล่ห์เหลี่ยมมารยาสาไถกิเลสในหัวใจของมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมนั้น มันมีอยู่อย่างนี้แหละ เราต้องดูพระพุทธเจ้า อันพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี ทุกข์เหล่านี้มันมีอยู่ ท่านแบกหามอยู่ตั้งแปดสิบปีนั่น ในชาตินี้ แต่ท่านก็ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่มันเกิดมันมีขึ้นคือท่านภาวนาแก้ แก้ในจิตในใจนะ ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก หรือท่านให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก แล้วไม่ใช่ท่านบอกพวกเราอย่างเดียวพระองค์นึกได้เจริญได้ หนาวมันก็ไม่ไปถึงไหนมัน ไม่เลยตายไปได้ ร้อนมันก็ไม่ไปถึงไหนไม่เลยตาย มันแค่ตายนั่นแหละ ทุกข์ยากลำบากลำคาญไอ้โน่นไม่พออันนี้ไม่ สมบูรณ์บริบูรณ์มันก็ไปถึงตายนั่นแหละ กินไปถึงตายนอนไปถึงตายพูดไปถึงตายอะไรอะไรทุกอย่างมันแค่ตาย ท่านจึงให้ภาวนาตายตายทุกลมหายใจเข้าออก แล้วจิตใจของผู้ปฏิบัติมันจะได้กล้าหาญขึ้นมา ทุกอะไรอะไรเกิดขึ้นก็เหมือนกับว่าหนาวมันเกิดขึ้นมา เราก็ต้องแก้ไขใจไม่ให้มายึดมั่นถือมั่นว่าเราหนาว ลูกประขันเขาหนาวลูกประขันเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาตายช่างมันเถิด จิตมันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตาย ภาวนาทำจิตทำใจของเราให้เยือกเย็นสบายเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ถ้าจิตใจของเรานี้ ยังยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายอยู่ทุกทั้งหลายก็เข้าถึงตัวถึงใจ พระพุทธองค์ท่านจึงว่าจาโคให้เสียสละมันออกไป ปฏินิสโคปล่อยให้มันออกไปจากจิตใจจากตัวของเราที่มายึดเรายึดของของเราอยู่ หมดติเอาให้มันหลุดให้มันวางได้ให้มันหลุดพ้นกัน ถ้ามันไม่หลุดไม่พ้นมันก็เป็นทุกข์อยู่ในใจนั้น เลิกละจนมันหลุดออกพ้นออกไป สิ่งใดที่เลิกได้แล้วละได้แล้ว ก็ถอนออกไปไม่ต้องเก็บมาอีก ไม่ต้องเสียดายกิเลสความโกรธ ไม่ต้องเสียดายกิเลสความโลภ ไม่ต้องเสียดายกิเลสความหลง ไม่ว่าคนเราจะหลงอยู่ในเรื่องอะไร เลิกละให้มันหมด ตัดออกไปปล่อยออกไปวางออกไป จิตใจมันจะได้สบายโล่งโปร่ง ในกายวาจาจิตนั้น จิตใจมันจะได้ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก อย่างพระพุทธเจ้าตักเตือน ว่าการ นึกถึงความตายนั้นให้ทุกๆคน นึกให้เห็นมองให้เห็นในใจ นึกให้ได้ทุกเวลา ไม่ให้หลงให้ลืมท่านจึง ให้นึกว่าทุกลมหายใจ คือลมหายใจเขาไม่ได้หยุด คนเราถ้าลมหายใจหยุดเมื่อใดก็ตาย ฉะนั้นต้องเร่งรีบภาวนา อย่าได้มีความท้อถอยในดวงใจ หนาวไม่ต้องบ่นอดทนเอา จิตใจก็จะ สงบระงับเยือกเย็นสบายเป็นสุขในหัวใจ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง